ว่าเปิดยังเปิดข้อสอบยังอเด็กที่เพิ่งมานะเปิดข้อสอบปี2564เอ๊ะข้อที่45เปิดยัง เราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทัน ข้อเนี้ยบอกว่า A และ B เป็นจำนวนจริงที่มีค่าน้อยที่สุดและมากที่สุด ที่เป็นคำตอบของสมการก็คือสมการตัวนี้ แล้วเขาถามหาค่า 9 ยกกำลัง b ลบ a ก็คือเราต้องหาค่า x ที่เป็นคำตอบของสมการนี้ แล้วก็ไปแทน ในตัวนี้ เข้าใจไหมตรงนี้ ได้ใช่ไหม แล้วก็จากตรงเนี้ยเดี๋ยวสังเกตนะ อันเนี้ยมันเป็นยกกำลัง10แต่อันเนี้ยมันเป็น32ยกกำลัง x เด็กดูว่าตัว32ยกกำลัง x เนี่ยเราสามารถแปลงเป็นเลขชี้กำลังกับเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น2ได้ไหม แล้วก็ให้เลขชี้กำลังมันเป็นตัวเลข ไอ้32เราสามารถแปลงเป็นอะไรได้บ้าง เป็นที่เป็นเลขยกกำลัง2ยกกำลังอะไรเอ่ย มาแยกก็ได้32นะ2 16ถูกไหม แล้วก็2 8แล้วก็2 4แล้วก็2 2แสดงว่ามันคือ2ยกกำลัง5ตรงเนี้ยเราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง10เท่ากับ2ยกกำลัง5แบบนี้ได้ไหม แล้วก็10เราสามารถทำให้มันเป็น5คูณกับ2ได้เพราะสมบัติเลขชี้กำลังสมบัติของเลขยกกำลังที่ว่า a m แป๊บนึง ยกกำลัง n จะเท่ากับ a m คูณ n ถูกไหม ตรงเนี้ยเราก็แปลงให้เป็น2ยกกำลัง2ยกกำลังเดี๋ยวแป๊บนึง ก็เป็นยกกำลัง2แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง5ได้ไหม และตรงเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็น2ยกกำลัง x ยกกำลัง5ได้ไหมตรงนี้ ได้ใช่ไหมเด็กงงไหมตรงนี้ งงไหมก็คืออิงจากสมบัติตรงเนี้ย ได้ใช่ไหมตรงนี้มีใครงงไหม ได้ไหมเอ่ยถ้าได้เดี๋ยวเราจะไปต่อ ได้ไปต่อนะแล้วก็สังเกตว่าตรงเนี้ย มันก็กำลัง5 ตรงนี้ก็กำลัง5เราก็เอามาเทียบกันได้เลยก็คือเป็น2ยกกำลัง x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยจะเท่ากับ2ยกกำลัง x ก็เหมือนว่าให้ตรงเนี้ยให้เป็นตัวที่มันมีฐานเท่ากันก็คือตัวเนี้ย นี่ ข้อ45ปี64ตรงเนี้ยก็คือเป็นฐานเนี่ยก็เป็นฐานเลขชี้เท่ากันแล้วก็จับฐานมาเท่ากันได้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นสูตรของกำลังสองสมบูรณ์ก็กระจายเลยหน้ายกกำลังสอง ลบสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองจำสูตรนี้ได้อีกไหม ก่อนจะไปสอบวันที่28เนี่ยก็อยากให้เด็กจำสูตรนี้นะสูตรกำลังสองอ่ะ เดี๋ยวโน้ตให้ก็ได้ เด็กจะจำ A B หรือว่าจำเป็นหน้าหลังก็ได้แต่แนะนำให้จำเป็นหน้าหลังดีกว่าเพราะมันจะไม่มึนก็คือถ้าเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง จะเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองถ้าเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสอง อันเนี้ยมันเป็นหน้า อันนี้เป็นหลังแล้วก็ลบก็เลยใช้อันนี้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ได้ไหมตรงนี้แล้วก็เท่ากับสองยกกำลัง x ใช่ไหม สังเกตว่าตรงเนี้ย ก็มีสองยกกำลัง x ตรงนี้ก็มีสองกำลัง x ตรงนี้ก็มีสองยกกำลัง x เราก็แทนตัวแปรเลยก็คือให้ สองยกกำลัง x อะเท่ากับ a ตรงนี้เราก็จะได้ a ยกกำลังสองถูกไหม ได้ไหมตรงนี้ แล้วก็ลบสองคูณสองตรงนี้เป็น สี่ก็คือลบ 4a แล้วก็บวกสี่จะเท่ากับ a a ตรงนี้เราก็ย้ายมาฝั่งนี้จากบวกย้ายมาเป็นลบ มันก็จะได้เป็น a กำลังสองลบ 5a บวกสี่ เท่ากับศูนย์เด็กก็แยกตัวประกอบสองวงเล็บเลยอะไรที่คูณกันได้สี่แล้วก็บวกกันได้ลบห้า ก็คือลบสี่กับลบหนึ่งใช่ไหม เราก็แยกจะได้เป็น a ลบสี่คูณกับ a ลบหนึ่ง วิธีการตรวจสอบง่ายๆก็คือ อันนี้ดูแลอันนี้สี่ลบสี่คูณ a ก็เป็นลบ 4a แล้วก็ a คูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบ a ก็บวกกันก็ได้ลบห้า แล้วคูณกันตรงนี้ ลบสี่คูณลบหนึ่งลบเจอลบเป็นบวกก็จะได้เป็นบวกสี่ตรงนี้ ก็คือถ้าใกล้คูณใกล้แล้วก็ไกลคูณไกลอ่ะมันจะได้ตัวกลาง แล้วถ้าเกิดว่าเป็น หลังคูณหลังอ่ะมันจะได้เป็นตัวหลัง แล้วก็ตรงเนี้ยเราได้ใช่ไหมได้เป็น a ลบสี่กับ a ลบหนึ่ง เท่ากับ0เราจะได้ a ลบ4เท่ากับ0แล้วก็ a ลบ1เท่ากับ0ถ้า a ลบ4เท่ากับ0แสดงว่า a เราเท่ากับ4ใช่ไหม แล้วก็ a เราเท่ากับ1แต่อย่าลืมว่า ค่า a เราคือ2ยกกำลัง x เราต้องมาแทนกลับอีกทีนึง เราก็มาแทนกลับนะแทนกับ a เท่ากับ2ยกกำลัง x เราได้ว่า a เราอะเท่ากับ4ใช่ไหมแสดงว่าจะได้4เท่ากับ2ยกกำลัง x กับ อะไรนี่ a เท่ากับ1ก็คือ1จะเท่ากับ2ยกกำลัง x 4เราแปลงให้เป็นฐาน2ได้ไหม ได้ก็คือ2ยกกำลัง2ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็น2ยกกำลัง2จะเท่ากับ2ยกกำลัง x ดูแลตรงเนี้ยฐานมันเท่ากัน เราก็จะได้ x เท่ากับ2ส่วนอันเนี้ย1จะเท่ากับ2ยกกำลัง x 1ตรงนี้มาจากอะไรได้บ้างถ้าเป็น ฐาน2ก็คือ2ยกกำลัง0จะเท่ากับ2ยกกำลัง x ใช่ไหมแล้วก็จะได้ x เท่ากับ0ซึ่งค่า x นี้ก็คือค่าที่เป็นค่าของคำตอบใช่ไหมเป็นคำตอบของสมการ แล้วเขาบอกว่าจงหาค่าของ9ยกกำลัง b ลบ a แล้วก็หาเป็น9ยกกำลัง b ให้เป็นค่ามากที่สุดค่ามากสุดของเราคือ2ก็คือยกกำลัง2ใช่ไหม ลบ a เราคือเท่าไหร่เอ่ยค่าน้อยสุด0ใช่ไหม เราก็จะได้9ยกกำลัง2ลบ0ก็คือเท่ากับ9ยกกำลัง2 9กำลัง2ได้เท่ากับ81ก็คือคำตอบ จะจดก่อนไหมตรงนี้ ใครงงหรือว่าสงสัยหรือว่าจะให้การอธิบายใหม่ส่วนไหนบอกได้นะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมได้ไหม ทันไหม ทันไหมอเดทันไหมถ้าทันก็จะเลื่อนข้อถัดไปหรือว่าจะจดตรงไหนบอกได้เดี๋ยวจะเปิดส่วนนั้นให้ ด้านล่าง เห็นไหมประมาณนี้ได้ไหมเด้ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่เสร็จแล้วนะดูข้อที่46พังๆได้เลย ทันไหมทันไหมข้อนี้ ได้ใช่ไหม เดี๋ยว เด็กจดเสร็จยัง เสร็จแล้ว มีใครยังจดไม่เสร็จอีกไหม ในบางส่วนเดี๋ยวก็ส่งไปในกลุ่มแต่เดี๋ยวละกันข้อนี้นอกจากนั้นแล้วก็ดูข้อที่46ข้อ46ตรงเนี้ยโจทย์บอกว่าให้ x เป็นจำนวนจริงที่ทำให้2022ยกกำลัง x อ่ะน้อยกว่า2021ยกกำลัง x ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงเสมอ จากโจทย์บอกว่า2022ยกกำลัง x น้อยกว่า2021ยกกำลัง x จากตรงนี้เด็กรู้ได้เลยว่า x เราอ่ะต้องน้อยกว่า0เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเราแทนเป็น1อ่ะ ยังไง2022มันก็ต้องมากกว่า2021ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราแทน x เป็นลบอ่ะถ้า x เป็นลบเวลาเราย้ายลงมาไอ้ด้านบนอ่ะมันจะเป็นตัวส่วนใช่ไหมยิ่งถ้าส่วนน้อยอ่ะมันจะมีค่ามากเราลองอิงจาก1/2อ่ะมันก็มากกว่า1/3ถูกไหม จากตรงเนี้ย ง่ายๆเลยลองแทน x เป็นลบ1แล้วก็มาดูกรณีไหนที่มันเป็นจริงเสมอ ลองพิจารณาจาก กรณีที่1จากข้อช้อยกอไก่นะแต่ถ้าให้เดี่ยเดลองอิงจากอันนี้ช้อยด้านหลังก่อนเพราะว่าเขาจะทำให้เราเสียเวลาถ้าเราเช็คจากช้อยด้านหน้า อันนี้นะถ้าเราลองให้ x เป็นลบ1ก็จะได้ลบ1ยกกำลัง2564มากกว่าลบ1ยกกำลัง2565ถูกไหมตรงนี้ เป็นจริงเสมอไหม ลบ1ยกกำลัง2564ถ้าฐานเป็นลบแล้วก็เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่อ่ะมันจะได้เท่ากันกับ1ยกกำลัง2564แต่อันเนี้ยมันคือลบ1แสดงว่าอันเนี้ยยังไงมันก็ได้ลบ1แต่อันเนี้ยมันได้1แสดงว่ากรณีเนี้ย ถูกคำตอบคือข้อนี้เลย เอาใหม่มา ลบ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  อันนี้นะเราแทน x เป็นลบ1ถูกไหม ก็จะได้ลบ1ยกกำลัง2564มากกว่าลบ1ยกกำลัง2565เดี๋ยวดูลบ1ถ้ายกกำลังเลขคู่อะไรที่ติดลบแต่ยกกำลังเป็นเลขคู่มันจะได้ค่าเป็นบวก คิดง่ายๆก็คือลบ1ยกกำลัง2ก็คือลบ1คูณกับลบ1ใช่ไหม ลบเจอลบก็เป็นบวกตรงเนี้ยก็คือจะได้เท่ากับ1แต่ถ้าเป็นลบ1ยกกำลัง3จะเท่ากับลบ1คูณกัน3ครั้งใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะได้บวก1แต่คูณกับตรงเนี้ย มันก็จะได้ลบ1อยู่ดีแสดงว่า เลขชี้กำลังที่เป็นเลขคู่มันจะมากกว่าเลขชี้กำลังที่เป็นเลขคี่กรณีที่ว่าด้านในเนี่ยมันติดลบ งงไหมตรงนี้ เด็กงงไหม ไม่งงใช่ไหมเด็กงงไหม ไม่งง แล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้ค่าตรงนี้ก็คือเท่ากับ1มันก็มากกว่าลบ1อยู่แล้ว มันก็เลยเป็นคำตอบเลยข้อนี้ก็ตอบงองู แต่เราจะมาดูว่าข้อที่เป็นใช้ด้านหน้ามันผิดตรงไหนบ้างนะ มาดูใช้ที่1ก่อน ใช้ที่1บอกว่า2564ยกกำลัง x น้อยกว่า0ถ้าเราให้2564นะยกกำลังลบ1สังเกตว่าฐานอ่ะมันก็มากกว่า0อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าไอเนี่ยมันจะ น้อยกว่า0ตรงเนี้ยลบ1มันก็ได้1ส่วนด้วย2564ยังไงค่าเนี่ยมันก็มากกว่า0อยู่แล้วถูกไหมเพราะขนาด1ส่วน100อะไรแบบเยอะๆมันก็ยังได้ค่าที่มันมากกว่า0อยู่ดี ไอ้ค่าเนี่ยมันก็เลยผิดตรงนี้ก็คือมันไม่เป็นจริง แล้วก็พิจารณาขอไข่ต่อนะ ลบ1ยกกำลัง x มากกว่า0ลบ1 x เราคือลบ1ลบ1ยกกำลังลบ1ก็คือ1ส่วนด้วยลบ1ยกกำลัง1ก็คือลบ1นั่นแหละ แต่แล้วก็ลบ1อ่ะมันน้อยกว่า0มันไม่ได้มากกว่า0ข้อนี้ก็เลยผิด งงไหม เด็กงงไหมมีใครงงไหมตรงนี้ คือเราต้องจำสมบัติของเลขยกกำลังนิดนึงถ้าเกิดว่าเป็น a ยกกำลัง ลบ n อ่ะจะได้เท่ากับ1ส่วนด้วย a ยกกำลัง n อันเนี้ยแล้วค่า x ของเรามันเป็นลบไงเราก็เลยย้ายลงมาเป็นให้มันเป็นบวกแล้วก็ลบ1ยกกำลัง1ก็ได้ลบ1หารกันมันก็ได้ลบ1ตรงนี้ซึ่งลบ1มันน้อยกว่า0มันก็เลยผิด ดูข้อคอควายนะ อันนี้บอกว่า-1ยกกำลัง2564มากกว่า-1ยกกำลัง2566อันนี้ถูกหรือผิดตรงนี้ดูตรงนี้นะ-1ยกกำลังเลขคู่มันจะได้เท่ากับ1อันนี้-1ยกกำลังเลขคู่มันก็ได้เท่ากับ1จริงๆมันต้องเขียนเป็นเครื่องหมายเท่ากับมันถึงจะถูกแต่มันเขียนเป็นเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้แสดงว่ากรณีนี้ก็ผิดก็คำตอบของเราก็คืององูตรงนี้ ใครงงช้อยข้อไหนถามได้นะเดี๋ยวก็อธิบายใหม่ ให้ ได้ไหมข้อแบบนี้ ได้เดี๋ยวด้านหลังได้ไหมหรือว่างงตรงไหนบ้าง ได้หรือว่างง ผ่านไหมผ่านไหมถ้าผ่านเดี๋ยวจะไปอีกข้อหนึ่ง ผ่านนะข้อนี้ ผ่านไหมเอ่ยถ้าผ่านเดี๋ยวจะไปอีกข้อหนึ่งนะ ไปข้อที่50เท่าไหร่นะ56อันนี้ลองทำข้อ56ก็ให้เวลาทำสัก2 นาทีลองทำข้อ56ปีนี้ดู เดี๋ยวเพิ่มสูตรให้ก็คือหน้าบวกหลัง ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับ หน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้าหลังกำลัง2บวกหลังกำลัง3เผื่อว่าใครจะใช้สูตรนี้ ก็เพิ่มสูตรให้ ข้อนี้ใครรู้แนวคิดบ้างว่าคิดยังไงตรงนี้ ลองดูลองดูไม่ยากที่คิดแบบง่ายๆเลยข้อนี้ มาคิดพร้อมกันไหม คิดพร้อมกันดีกว่าเนาะ ตรงเนี้ยมันบอกว่า x เท่ากับค่าตรงนี้กับอันนี้ใช่ไหมแล้วเอียถามเป็น x กำลัง3บวก 3x กำลัง2บวก 3x บวก1คือข้อใดอันนี้สังเกตตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้มันบอกว่า x กำลัง3บวก 3x กำลัง2บวก 3x บวก1มันก็คือหน้ากำลัง3บวก3แล้วก็หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2บวกหลังกำลัง3หรือก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง3อันเนี้ยตัวหน้ามันก็คือ x กำลัง3ก็คือหน้าก็คือ x หลังก็คือ1ถ้าเราลองแทนนะหน้ากำลัง3ถ้าด้านหน้าเราให้เป็น x ด้านหลังเราให้เป็น1เราก็จะได้ หน้ากำลัง3ก็คือ x กำลัง3ถูกไหม บวก3หน้ากำลัง2ก็คือ x กำลัง2หลังเราก็คือ1แล้วก็บวก3หน้าก็คือ x หลังกำลัง2ก็คือ1ยกกำลัง2แล้วก็บวกหลังกำลัง3ก็คือบวก1ยกกำลัง3ใช่ไหม ตรงนี้มันก็ได้เหมือนกันแสดงว่าตรงค่าที่เขาถามอ่ะก็คือ x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง3แล้วก็เขาให้ค่า x เป็นอันนี้ นี่เขาให้ค่า x เป็นตัวนี้ เราก็แค่หาค่า x จากตรงนี้ และอเดสังเกตว่าอันเนี้ยมันก็เป็นรากที่3อันนี้ก็เป็นรากที่3แล้วมันคูณกันอยู่ เราสามารถเอามาคูณกันเลยได้ไหมก็คือให้มันติดอยู่ในรากอ่ะ จะบอกว่า root a คูณ root b จะเท่ากับ root ของ a คูณ b จากตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็น จากรากที่3ของ6ลบ2 root 7คูณกับรากที่3ของ6บวก28 28เราสามารถแยกได้ไหมเอ่ย ถอดรากได้ไหม28ได้หรือไม่ได้ถ้าได้ได้เป็นอะไรบ้าง28แยกนะ7คูณกับ4 4ก็คือ2คูณ2ใช่ไหม แสดงว่ารูท28ของเราอ่ะก็คือจะได้เท่ากับ รูท7คูณ2คูณ2อันเนี้ยรากที่2เหมือนกัน2ตัวแล้วก็ดึงออกมา1ตัวก็จะได้เท่ากับ2 7ตรงนี้ก็บวก2รูท7งงไหมตรงนี้ ไม่งงใช่ไหมหรือว่างง ถ้าเด็กงงเด็กก็ไปดูวิธีการหาค่ารากนะ ว่ามันดึงมันถอดยังไงมันจะแบบ ทำให้เราคิดเร็วกว่านี้ นี่ตรงนี้เราก็เอามาคูณกันได้เลยมัน ก็จะได้ รากที่3ของ6ลบ2รูท7คูณกับ6บวก2รูท7ถูกไหมแบบนี้ ถูกไหมเอ่ย ก็จะไม่ได้เหมือนกันน่าจะถูกแหละ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะ6เหมือนกัน2รูท7เหมือนกันแต่ว่ามันขั้นด้วย บวกกับลบอันนี้จำสูตรผลต่างได้ไหม หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าบวกหลังหน้าลบหลังใช่ไหม หรือว่าเดะเท่าไงไงอะ หน้าลบหลังหน้าบวกหลัง ยังไงก็ได้นะแต่เป็นบวกกับลบก็คือหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง ตรงนี้หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังตรงนี้เราก็แปลงเลยก็เป็นรากที่3ของ หน้า ก็คือ6ถูกไหมก็คือ6กำลังสอง ลบหลังหลังคือ2รูท7ทั้งหมดยกกำลังสอง ตรงนี้เวลาเรากระจายเข้าอ่ะเวลาแจกแจงอ่ะเราต้องแจกแจงทั้งสองตัวนะก็คือตรงนี้มันจะได้เป็น2ยกกำลังสองคูณกับ รูท7ยกกำลังสอง 2กำลังสองได้4รูท7ยกกำลังสองกำลังสองมันก็จะตัดกับค่ารากที่2ถูกไหมตรงนี้มันก็จะได้เป็น4คูณ7ซึ่ง4คูณ7ได้28ใช่ไหม ตรงนี้เราก็ไปต่อมันจะได้รากที่3ของ6กำลังสองได้36ลบ เมื่อกี้เราคิดแล้วได้28 36ลบ28ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้8ได้8ถูกไหม แล้วรากที่3ของ8คือเท่าไหร่เอ่ย2เราก็จะได้ x ว่า x เราเท่ากับ2แล้วตรงนี้เราก็มาแทนในนี้ได้เลยเพราะเราเขาถาม x บวก1ใช่ไหม เราก็แทน x เราเป็น2บวก1ยกกำลัง3ก็จะได้3ยกกำลัง3 3กำลัง3ได้27ก็คือคำตอบ ตรงเนี้ยถ้าเราแยกอ่ะมันเป็นรากที่3ถ้าเราจะดึงสำหรับอเดะที่งงการถอดรากนะฮัลโหลสำหรับอเดะที่งงการถอดรากนะ อันเนี้ยมันเป็นรากที่3แสดงว่าเราต้องทำให้มันเหมือนกัน3ตัวเราถึงจะดึงออกจากค่ารากได้8อ่ะถ้าเราแจกแจงอ่ะมันจะเป็นรากที่3ของ2คูณ2คูณ2ถูกไหมซึ่งมันเหมือนกัน3ตัวแล้วเราก็ดึงออกมา1ตัวก็คือ2เราก็จะได้ค่า x เท่ากับ2ตรงนี้ หรือถ้าใครไม่อยากจำสูตรตรงนี้ก็แทนเลยเรารู้ว่า x เราเป็น2ใช่ไหมแทนตรงถ้าเกิดว่าใครที่ไม่จำสูตร แต่แทนตรงมันจะเสียเวลานิดนึง แล้วก็แทน2ยกกำลัง3บวก3คูณกับ2กำลัง2ใช่ไหมบวก3คูณ2แล้วก็บวก1 2กำลัง3ได้8บวก2กำลัง2ได้4 4คูณ3ได้12บวก3คูณ2ได้6แล้วก็บวก1 8บวก12ได้20 20บวก6เป็น26บวกอีก1เป็น27ก็ได้ค่าเท่ากัน แต่ถ้าจำสูตรอะมันจะเสียเวลาน้อยกว่า ดนาเปาะ อ๋อจริงอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ข้อแบบนี้ก็ออกเยอะนะเด็กก็คือแนะนำให้ จำสูตรใช่ถ้าจำสูตรมันจะช่วยได้เยอะมาก ร่นเวลาได้เยอะด้วย ช่วยเยอะอยู่นี่ตรงนี้เรารู้เราจริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปทดแยกแล้วถ้าเราคิดตรงๆบางทีมันก็อาจจะพลาดตรงที่เราบวกเลขผิดอีกเราก็แทนสูตรแล้วเราก็บวกให้เสร็จๆไปเลยมันจะง่ายกว่า อ๋อเหรออ๋อแล้วก็ถามว่าคืนนี้เราจะมีติวกันนะ เวลาเดี๋ยวน่าจะนัดอีกทีนึง เดี๋ยวแค่ให้อยู่หอเหมือนกัน ยังไม่ลงเอยชัดเจนแต่ว่าคืนนี้ จะมีติวนิดนึงเพราะว่า ตีเท่าไหร่น่าจะประมาณหลังมอเรมั้ง ตู่กับวิโชไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปได้เดี๋ยวพวกกาจะไปคุยให้ได้อยู่หอจะไปบอกอาจารย์เขาเพราะกาก็อยู่หอเหมือนกัน เนี่ย อันนั้น จะเอาหน้านี้เดี๋ยวส่งไปนะ AirDrop เลยไหม AirDrop เลยก็ได้แล้วอันด้านบนอันข้อนี้เอาไหม เอาสองข้อเลยนะ อ๋องั้นไม่เอา เอาอันล่างโอเค หน้าไหนด้ะ เอาหน้า เป็นบุญโนนะ ก็คือที่กะจะติวกลางคืนนะเพราะว่าสัปดาห์ก่อนสอบอะสัปดาห์สุดท้ายก็คือประมาณวันที่21ใช่ไหมที่เป็นสัปดาห์ก่อนที่เราจะสอบโอลิมปิกอะเพราะเราสอบ28วันสัปดาห์ที่21อะเป็นสัปดาห์ที่อันเนี้ยสอบวิชาการสอบทักษะวิชาการครั้งที่2ก็คือพวกกะอาจจะไม่ติวให้เด็กแล้วช่วงนั้นเพราะว่าคิดว่าพวกเด็กน่าจะต้องอ่านหนังสือก็เลยพวกกะก็เลยจะสิ้นสุดสุดท้ายก็ประมาณวันที่20อะไรประมาณนั้น แล้วก็เด็กก็ทำโจทย์ว่าใครมีอะไรอยากถามก็คือหลังจากนั้นมาถามได้เลยถามตอนไหนก็ได้เพราะว่ามันมีเวลาอีกไม่กี่วันแล้วที่จะสอบ ไอ้ดอกชื่ออะไรนะเกียร์ แป๊บนึงเดี๋ยวหยุดสำหรับใครที่เสร็จแล้วก็สามารถแยกย้ายได้ อันชื่อทำไมอะไรอะ NZQ เหรอ ชื่อ เดี๋ยวนี้อเดชื่อแต่ก็ หยุดบันทึกนี่ค่ะของอเดชื่อ กดแล้ว จะชื่ออะไรนะ ตัว M มันนะ เห็นละโอเค สุไรลา ใครมีอะไรสงสัยข้อไหนนอกจากนี้ก็ถามมาได้เลยเพราะว่าก็อยากให้ได้ทำโจทย์เยอะๆช่วงนี้ ก่อนสอบมันจะได้แบบได้เยอะๆนะ เรียบร้อย